สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องการทูตวัฒนธรรมไทยในกรอบอาเซียน ความสำคัญของการทูต การทูตวัฒนธรรมไทยเป็นการใช้ศิลปวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อเป็นผลประโยชน์ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ที่มุ่งเน้นสร้างความเข้าใจและครองใจของประชาชนต่างชาติ สำหรับไทย การเผยแพร่ทางวัฒนธรรมเป็นการละเล่นพื้นบ้านไม่เพียงแต่เป็นมรดกอันล้ำค่า แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์และกระชับความสัมพันธ์กับนานาชาติอีกด้วย ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของอาเซียนเป็นการแสดงออกและถ่ายทอดทางมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลายผ่านวิธีการและเทคโนโลยีต่างๆ อาหารไทยถูกเลือกเป็นเครื่องมือทางการทูตวัฒนธรรมเพราะอาหารช่วยเสริมบรรยากาศในการสื่อสารและเจรจา ทั้งในระดับชาติและนานาชาติด้วยรสชาติ รูปลักษณ์ วัฒนธรรม และการกินที่โดดเด่น แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ซอฟต์พาวเวอร์ คืออำนาจการดึงดูดและโน้มน้าวโดยไม่ใช้การบังคับ แต่ใช้อำนาจผ่านอาหาร ประเพณี และการท่องเที่ยว ช่วยสร้างภาพลักษณ์และผลประโยชน์ในเวทีโลก Culture Diplomacy คือการใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือทางการทูต ผ่านการแลกเปลี่ยนศิลปะ ดนตรี ภาษา และประเพณี เพื่อสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ โดยมีซอฟต์พาวเวอร์เป็นแกนหลัก
การเชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์ไทยกับอาเซียน รัฐบาลไทยได้มีการประชุมบอร์ดซอฟต์พาวเวอร์ครั้งแรก เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เพื่อที่จะกำหนดนโยบายการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด-19 และส่งเสริมเวทีโลก โดยใช้ทุนวัฒนธรรม 5F ได้แก่ Food Fight Film Fashion และ Festival แนวทางหลัก 3 คือ 1. ผลักดันคอนเทนต์ 5F สู่ตลาดอาเซียนและเอเชีย 2. สร้าง Nation Branding ผ่านวัฒนธรรม 3. สนับสนุนธุรกิจคอนเทนต์และตลาดดิจิทัล ภาพลักษณ์อาหารไทยต่างประเทศ อาหารไทยมีเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนไทย จะมีรสชาติที่หลากหลาย ใช้สมุนไพรและเครื่องปรุงที่เฉพาะตัว ทำให้อาหารไทยมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับในระดับโลก ไม่เพียงอร่อยแต่ยังดีต่อสุขภาพ เช่น มัสมั่นที่เคยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก อาหารไทยจึงเป็นวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีให้กับประเทศไทย
ความนิยมของอาหารไทยในประเทศอาเซียน อาหารไทยได้รับความนิยมจากประเทศทั่วโลก ก็เพราะว่ามีรสชาติของอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ มีความกลมกล่อมผสมผสานกันในความที่มีเปรี้ยวหวานมันเค็มและเผ็ดร้อนเข้าด้วยกันนะคะ ทำให้มีความหลากหลายของอาหาร ทำให้รสชาติของอาหารโดดเด่นและเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ เมนูยอดฮิตเลยก็จะเป็นเมนูของต้มยำกุ้ง ที่มีรสชาติจัดจ้านผสมสมุนไพรอย่างเช่นตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีวัตถุดิบในการทำที่หลากหลาย ในการผสมตะไคร้ใบมะกรูดทำให้น้ำซุปมีความสดชื่นนะคะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นผัดไทยที่มีรสชาติครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นหวาน เค็ม แล้วก็เปรี้ยวด้วย ใช้เส้นจันทร์ กุ้งแห้ง เต้าหู้ ไข่ แล้วก็ผักต่างๆ ในการผัดผสมกันทำให้ถูกปากชาวต่างชาติ ต่อมาก็จะเป็นแกงเขียวหวานที่มีรสชาติกลมกล่อม มีทั้งรสชาติเค็ม หวาน แล้วก็เผ็ดเล็กน้อย ใช้กะทิและพริกแกงเป็นส่วนผสมหลักในการทำเมนูนี้นะคะ ทำให้มันหอมแล้วก็หาทานได้ง่าย ส่วนเมนูต่อไปก็จะเป็นแกงมัสมั่นไก่ ก็จะมีรสชาติที่หอมมัน กลมกล่อมจากกะทิและพริกแกง และผสมผสานกับมันฝรั่งและก็ไก่นุ่ม ทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นเมนูของหวาน เป็นเมนูสุดท้ายก็คือข้าวเหนียวมะม่วง ชาวต่างชาติชอบเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมของมะม่วงสุก ผสมผสานกับข้าวเหนียวมูน แล้วก็ราดน้ำกะทิได้อย่างลงตัวค่ะ
โครงการครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะ มีเป้าหมายหลัก 2 ข้อคือ 1. พัฒนาเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ให้กับคนกลุ่มที่มีรายได้ปานกลาง 2. ลดความยากจนของประชาชน และในสถานะปัจจุบัน ไทยมีศักยภาพสูงด้านอาหาร มรดก และทรัพยากรธรรมชาติ แต่ Soft Power Index ในปี 2024 ไทยอยู่อันดับ 40 ของโลก หากมีการบริหารจัดการที่ดี จะยกระดับซอฟต์พาวเวอร์และเพิ่มเศรษฐกิจได้ โครงการและนโยบายของรัฐไทยนะคะ 1. การส่งเสริมอาหารไทย ร่วมกับสถานทูตและเอกชนโปรโมทร้านอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ และขยายช่องทางตลาดออฟไลน์ ออนไลน์ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวสร้างโอกาสธุรกิจแก่ผู้ประกอบการไทยนะคะ 2. การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ใช้วัฒนธรรม ศิลปะ วิถีชีวิต อาหาร และการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ โปรโมทนวัตกรรมและเอกลักษณ์ไทยสู่เวทีโลก ยกคุณค่าทางเศรษฐกิจและด้านภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ
ในส่วนผลลัพธ์และอิทธิพลนะคะ ในการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอาหาร อาหารไทยเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญ ที่สร้างรายได้ การจ้างงาน และเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว โดยมีสัดส่วนถึง 18.3% ของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หลักช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะ 1. เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ 2. ไทยเป็นผู้ส่งออกอาหารรายใหญ่ของโลก 3. นักท่องเที่ยวต่างชาติใช้จ่ายด้านอาหารไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับประชาคมอาเซียนนะคะ ประชาคมอาเซียนและวัฒนธรรม อาเซียนมุ่งสร้างความเป็นพลเมืองอาเซียน โดยเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต เสริมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมาย 5 ประการคือ 1. ทำให้อาเซียนมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง เกิดความเป็นหนึ่งเดียว 2. พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนทั้งคนและสิ่งแวดล้อม 3. ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ความยุติธรรม และความเท่าเทียม 4. เคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนา และภาษา 5. ลดช่องว่างทางสังคมให้พัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน
การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหมายถึง การแบ่งปันความคิด ประเพณี และพฤติกรรมทางสังคมระหว่างผู้คนต่างวัฒนธรรม ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษาใน 3 ด้านหลัก 1. ส่งเสริมความหลากหลายการมีส่วนร่วม ทำให้นักเรียนเข้าใจและเคารพความแตกต่างกัน 2. เสริมสร้างทักษะภาษา ผ่านการปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่มีภูมิหลังทางภาษาต่างกัน 3. พัฒนาความสามารถระดับโลก ให้นักเรียนมีมุมมองกว้างและตระหนักถึงบทบาทในประชาคมโลก บทสรุป จากที่ได้ศึกษามา การทูตวัฒนธรรมไทยในอาเซียน ให้ความสำคัญกับความหลากหลายทั้งอาหาร การแสดง ดนตรี ซึ่งถูกใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการสร้างภาพลักษณ์และอัตลักษณ์ของไทย รวมถึงช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอาหาร อีกทั้งยังใช้การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้เกิดความเข้าใจและความไว้ใจกัน แม้มีข้อจำกัดเรื่องการจัดการและนโยบาย แต่โดยรวมการทูตเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ไทยมีบทบาทและความน่าเชื่อถือมากขึ้นในเวทีอาเซียน บทวิเคราะห์ ไทยมีจุดแข็งเรื่องอาหาร ศิลปวัฒนธรรม และดนตรีที่สามารถใช้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ สร้างอิทธิพลและความเชื่อมความสัมพันธ์กับอาเซียนได้ดี ปัญหาคือยังขาดความต่อเนื่อง ขาดการร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน เนื้อหาวัฒนธรรมยังไม่ทันสมัยเท่ากับเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ถ้าไทยมีแผนชัดเจน เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ปรับเนื้อหาให้เข้ากับรสนิยมโลก จะช่วยยกระดับบทบาทของไทยในอาเซียนได้มากขึ้น
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ